เหรียญเสมาหลวงตาชัย7รอบนะครับ สวยมากครับ
ครับสวยงามมากครับชอบครับชอบชอบครับ
ประทับใจมากสวยมากครับ
ว่าบรรยากาศวันนี้มันต้องเป็นตำนานแน่นอน
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหินโค้งตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับในงานพิธีพุทธาเทวภิเษกเหรียญเสมา7รอบของพระครูบุรพาจันโทปคุณ หรือว่าหลวงตาชัยนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าวันนี้เองเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดระยองหลายท่านได้เดินทางเข้ามาร่วมในพิธีแล้วก็ให้เกียรติเป็นประธานในการจุดเทียนหน้ามณฑลพิธีนะครับ
ครับ ตามผลไม้ตามอะไรทั้งหมดเลยครับ
นอกจากการทำพิธีบวงสรวงบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดินแล้วในวันนี้เองนะครับก็ได้มีน้องๆหนูๆที่ได้แต่งเป็นชุดกุมารกุมารีมาแสดงการละเล่นพื้นบ้าน ก็เป็นการสร้างสีสันให้งานในวันนี้ดูสวยงามแล้วก็มีการจับลูกปิงปองเสี่ยงโชคให้ด้วยนะครับได้เลขอะไรก็ส่องดูกันเอาเองนะครับ
ก็สวัสดีครับก่อนอื่นผมโปเต้ระยองนะฮะ หลังจากพิธีบวงสรวงนะครับ เสร็จสิ้นนะฮะ บรรยากาศเป็นอย่างชื่นมื่นนะครับแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกเสมา7รอบนะฮะแล้วก็เป็น วาระอันดีนะฮะร่วมด้วยกับการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมณวัดหินโค้งนะครับอุโบสถวัดหินโค้งด้านหลังนะฮะภายในพิธีนะฮะก็จะมี เด็กนะฮะ แต่งชุดกุมารนะฮะก็กุมารีนะฮะ สืบสานวัฒนธรรมไทยนะฮะแต่ดั้งเดิมนะฮะมีการกิจกรรมเล่นของเด็กๆนะฮะทำให้ประเพณีดั้งเดิมนะฮะยังคงอยู่ต่อไปณวัดหินโค้งเลยนะครับก็ฝากด้วยครับวัด หินโค้งนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะ
งานพิธีพุทธาภิเษกในครั้งนี้เรียกได้ว่าล้วนแล้วแต่ได้รวบรวมพระเกจิดังสายจังหวัดระยองมากันมากมายหลายท่านจนแน่นโบสถ์กันเลยทีเดียวครับ มีเพียงหลวงปู่ฮกแห่งวัดมาบลำบิดหรือวัดราชเรืองสุขนะครับที่ท่านได้เมตตาเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี ถึงแม้ว่าปีนี้หลวงปู่จะอายุครบ100 ปีนะครับแต่ว่าสุขภาพร่างกายของหลวงปู่ยังคงแข็งแรงนะครับ หลวงปู่รัตน์วัดป่าหวายนะครับปีนี้หลวงปู่ก็อายุ 84 ปีแล้วซึ่งในวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายนนะครับก็ได้มีการจัดงานมุทิตาจิต อายุวัฒนมงคลนะครับที่วัดป่าหวายลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ก็สามารถที่จะไปร่วมงานกันได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนิน หลวงพ่อเชยถาวโรวัดกระเฉด หลวงพ่อเหิน วัดห่วงหินนะครับเทพเจ้าช้อนเงินช้อนทองนะครับของจังหวัดระยอง แล้วก็หลวงพ่อประสงค์วัดท่ามะกอกนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านด้วยกัน ซึ่งขณะนี้หลวงตาชัยนะครับท่านก็จะได้เป็นประธานในการจุดเทียนชัยในพิธีนะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สำหรับเหรียญเสมา7รอบของหลวงตาชัยนะครับรูปแบบการจัดสร้างของเหรียญก็ได้ถอดแบบพิมพ์มาจากเหรียญเสมาของหลวงปู่ทิมเมื่อครั้งในอดีตนะครับซึ่งก็ถือว่าการแกะบล็อกออกมาได้อย่างคมชัดสวยงามนะครับหลังจากที่ได้มีการเปิดจองก็กระแสการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับยอดจองเต็มเกือบทุกรายการ ซึ่งในพิธีวันนี้สำหรับใครที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ได้บูชาขันครูก็จะได้รับเหรียญเสมาจากมือของหลวงตาชัยนะครับหลังจากจบพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั่งปรกอธิษฐานจิตเป็นที่เรียบร้อยขณะนี้พระเกจิคณาจารย์แต่ละท่านนะครับก็ได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์นะครับเพื่อนำไปประพรมที่วัตถุมงคลนะครับแล้วก็จะได้ทำการโปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นลำดับถัดไปครับ ครับหลังจากที่ได้เสร็จพิธีพุทธาเทวาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่พระเกจิคณาจารย์แห่งยุคท่านจะได้มานั่งถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากอย่างยิ่งครั้งหนึ่งนะครับ พระเกจิคณาจารย์ท่านได้เคยมาปลุกเสกวัตถุมงคลร่วมกันนะครับ
พันนะถึงศิษยาสานุศิษย์ทุกท่านนะครับกรอบละ500 บาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นภาพนะครับศรัทธาสาธุชนนะครับที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมในงานพิธีพุทธาเทวาภิเษก เสมา7รอบของหลวงตาชัยนะครับ ซึ่งก็ได้บูชาขันครูนะครับ ซึ่งในขันครูเองนั้นก็จะมี ได้รับเหรียญนะครับเหรียญเสมาของหลวงตานะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้ต่อแถวนะครับ เข้ามารับจากมือของหลวงตาเองเลยนะครับ หมดยัง
กำหนดแล้วแต่ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ อ๋อ
จำแต่วัด
บูชามากี่องค์ครับ
5 องค์ครับ
5 องค์ อันนี้เป็นรายการที่อยู่ในขันครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราแกะโชว์กันเลยนะครับ โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ จากที่ได้เห็นเหรียญแล้วครับเป็นไงครับถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับชอบครับ
แล้วนอกจากรายการที่ได้ บูชาในวันนี้ได้จองรายการไหนไปบ้างครับ
จอนกรรมการ1ชุดครับ แล้วก็เรื่องเงินหนึ่งเหรียญครับ
เงินด้วย
ครับผม
นะครับ
แกะให้โชว์เลย
ที่เขาโชว์ให้ดูนะครับ
สวยมากเลย
เห็นแล้วเป็นไงครับประทับใจไหมครับ
ประทับใจมาก
นะถือว่าแกะพิมพ์ออกมาได้
โอ้
คมมาก
ใช่ครับ
นะถ้าเกิดเปรียบเทียบ
องค์จริงสวยมากเลข13ด้วย lucky number
อ๋อ
สวยมาก
lucky number ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ข้างหน้ามีตอก9รอบด้วย
นี่นะครับ
อันนี้ตอก9รอบ
อ๋อตก9รอบด้วยโอ้สวยเลยนะครับ
ใช่ครับ เลข 13ด้วยสวยมากครับ
สวยมากนะครับ
อันนี้ถือว่าพิเศษไหมต่อ9
ใช่
รอบ
ไม่แน่ใจนะ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเหรียญหนึ่งผมแกะมาไม่เห็น
ดูหลายๆเหรียญ
เหรอ
แต่เพิ่งมาแกะเจอก็เลยไปบูชามาเพิ่ม
ครับ แล้วนอกจากรายการที่ว่าได้บูชาหน้างานเนี่ยได้มีการจองในใบรายการบ้างไหม
จองเหรียญทองแดงไป
อ๋อจองเหรียญทองแดงไป
ใช่
ทองแดงก็สวยนะ
ครับ ใช่ครับสวยมากผิวไฟครับ
ทองแดงก็สวย แต่พอสำหรับรุ่นนี้ใครพลาดก็น่าเสียใจเลย
ใช่
นะเพราะว่าเหรียญที่แกะมาได้สวยมาก
ผมว่าบรรยากาศวันนี้มันต้องเป็นตำนานแน่นอน
ดูครับเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าเราดูจากพระเกจิคณาจารย์ที่ท่านมาเนี่ยแต่ละท่านนี้เรียกว่าไม่ธรรมดานะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
พุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษา บิดามารดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้พบแต่สิ่งที่มีโชค อิจฉิตังปฏิตังปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเถิดบูชาเหรียญรุ่นนี้รวย